นี่ลานจอดไปวะพอลงตึง ป่าดอกไม้ไม้กำหนึ่งพอคุยไป30 30 30ให้ตองกันจี้เป็น เนื้อพอไปประในเราออกมาไว้ตรงนี้น้องมาถูกกัน ถูกกันดอกบัวกันพอไหว้เสร็จเขาว่าไม่ต้องไปปักไม่ไกลตั้งไว้ในตาตะนองวะ ธุรกิจเจอธุรกิจเมืองนคร รวยคนเราดื้อ แต่ว่าเรามาทำบุญได้บุญพี่น้องแควนพี่ที่ใครดอกไม้อยู่ตรงนั้นวันนี้มาด้วยกำลังใจแล้วคนก้อนชาลาดพี่กูเจออเมริกาลาดว่าอิดกับเบื้อนจับได้หรอกกับกูดื้อ กูไปเจอลุงม่วงกว่าว่านไหมยายลุงม่วงเจอเนื้อ
ให้ลองได้แต่รู้ว่ามาที่เมืองเป็ดไม่นี่เพิ่งลงจากเมืองเป็ดวันนี้เราก็หวานเจี๊ยบเราก็ลองได้แต่หวานเจี๊ยบเลย
มึงว่าเปลือว่าพวกไม่เอาหน่วยเปรี้ยววัน แต่แค่ว่าเปลือ
ไอ้มาหวานแรงเราก็เปรี้ยวๆหวานๆกินกับเกลือได้แล้ววะ
ฉลาดคนนี้ฉลาด ฉลาดฉลาด ฉลาดร้อยแหละดื้อจังหวะนุกกันแล้วขี้ยางนี่ซุนบอยก็กวน ไอ้โบหลักขี้ยางนี่กว่าป้าปราบไม่ได้เลยหลักแล้วมันสัตว์โจกแต่กันแล้วกูเกลียด เนื้อ ปราบไม่ได้ปราบยากพวกนี้มันสร้างนกกรงหลุนปีเศษเส้นรูป้ามาแคว้นไว้ทำกิ่งยางพอเห็นโจรพอโจรพอเห็นเจ้าของสวนเดินผ่านนกกรงร้องบอกเจ้ามันร้องเพื่อ
แควกระวิดแควกระวิดแควกระวิด
ปราบยากปราบยาก ปราบยากโบเนียน วันนี้วันเที่ยงกูไปในสวนยางกูไปในสวนยางไปเห็นโจรยืนแปดขี้ยางกูอยู่พอดีกูโมโหไม่ใช่ทำพลือกูร้องเพลงบ้าวีกัน โอ้เป็นคนที่สนุกสนาน แม่ขี้ยางจูนนะอย่างนุกเลยมึงไปกับใครไปเห็นโจรไปกับเมียไปกับเมีย เมียมันเห็นว่าโจรหลักขี้ยางกูวิ่งพ้นเส้าตุ้ง เมียว่าดูดูดู มันวิ่งไปทางปลาดู พ้นเส้าตุ้งไปแล้วดู หิวไปประมาณ20 กิโล พ่อเมียมึงก็นุกพ่อเมียกูชอบแก่ตายกับบ่าวีอัน นานเอกชัยไปเล่นไปถูกรอบ ด้วยความที่ชอบบ่าวี ร้อยตาย ชอบมากชอบมาก นี่แรงถึงว่าเมียมึงชอบบ่าวีชอบขนาดไหนชอบขนาดนัก ชอบใครกับบ่าวีเมียกวน กลางคืนคืนไหนนอนไม่หลับก็เปิดเพลงบ่าวีแล้วเอาไข่กูทำกีตาร์นอนดีด นั่น มันดึงปลายให้ตึงแล้วก็กิดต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 ิด เมียมันดีดไส้คาดเป็นยุ่มยุ่มมึงกันแหละ เนื้อนกกีตายวันนั้นลูกเบามาเห็นลูกเบาว่าทำไรอ่ะปอ ทำไรอ่ะแม่ดีดกีตาร์พอลูกเออว่ะ ลูกเบาคมเล่จริงร้อยนะกีตาร์พอใช้กองลุยนะว่ะ ใช้กองนุยไม่มีใจอ่ะมึงว่ากลัวกว่าของมึงอันกีตาร์โปงของพอกีตาร์ควายอ๋อ น่าเนอ ถือว่าแน่นอนไม่เครียด
ตอนนี้สถานการณ์น้ำท่วมกรุงเทพนี่มันเดือดร้อนมาถึงชาวใต้บ้างไหม
ครับพี่น้องชาวใต้ไปอยู่กรุงเทพก็ต้องย้ายกันมาลำบากหน้าเบ้าผมย้ายไม่ทัน
ทำอาชีพอะไร
เป็นผู้พิพากษาอยู่กรุงเทพโดดลงจากบัลลังก์ใต้พ้น
ลูกกระโดดลงไปทำไมล่ะจ๊ะ
แกหนังกวางเก้าสรายุทธประกาศว่าตอนนี้กรุงเทพน้ำท่วมมหาศาล น้าบ่าวว่ามหาศาลไม่นานจ้านต้องจุ่มอย่าอยู่เลยดูดว่าตายหุ้งพอ นำค่ารุ่นมาถึงล้านเบามันต้องเล่น เราทำปลื้อนี่จะเจ็ดร้อน ให้จะจี เออนี่กูยังนึกไม่ออกเตี้ยหมอซอย ว่า คือ ให้
ไอ้ไร
ว่ากูนึกไม่ออกนะ กูนึกไม่ออกที่นี่ว่าปีเคยของหน้าเช้าวันเคย
เรียกพี่เคยของหน้าเช้าเคย
มึงนึกเลยที่
พี่เคยของหน้าเช้า ถ้าว่าพวกหน้าเช้าเราอยากหน้าเคยตึงพี่เคยของหน้าเช้า ไอ้รอยอยู่อ่ะ
พี่เคยของเคยของหน้าเช้า
ถ้าหน้าเช้าได้พวกเราอยากหน้าเคยตึงเกี่ยวไอ้พี่เคยหน้าเช้า เคยหรอพี่เคยหน้าเช้า
พอมึงอันเลย
อ๋อเออจริงหรอกนะ
พี่เคยหน้าเช้าเดี๋ยวเคยโล